และในช่วงท้ายผมก็มาดูกิจกรรมที่บ้านซอยศรีพัฒนาที่ตำบลจุนอำเภอจุน เป็นกิจการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เขาผลิตเม็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 กับกข 15 ก็มาดูแล้วชาวบ้านเขาก็มีความเข้มแข็ง แล้วก็มีกิจกรรมการดำเนินงานที่ดีนะครับ แล้วก็ผลผลิตที่ออกมาดีได้ดีมีคุณภาพ
ครับในพื้นที่ปลูก ในตำบลจุนนี้นะครับมีสมาชิกประมาณ37ราย พื้นที่ประมาณ เกือบ300ไร่นะครับที่ได้ปลูกข้าวปลอดสารพิษ และปลูกเมล็ดข้าวพันธุ์ชุมชน สู่ท้องตลาด ที่เราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขต ภาคเหนือ17จังหวัดนี่ก็คือ ข้าวหอมมะลิเรามีคุณภาพดี เด่น กินและนุ่มนวลและหอม และปลอดสารพิษตัวนี้นะครับ
สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรานะคะ ของเราจะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ แล้วก็มีการรับซื้อพันธุ์ข้าวจากเกษตรกรนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวมะลิ105ข้าวกข16แล้วก็กข6ไรซ์เบอร์รี่ข้าวก่ำนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกษตรกรผลิตนะคะเรารับซื้อในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวนานะคะแล้วยังมีการส่งเสริมเรื่องการใช้สารชีวพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มา BTBS แล้วก็ ส่งเสริมเกษตรกรให้มีการพัฒนาดินนะคะโดยการใช้ ปุ๋ยพืชสดแล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะเพื่อปรับปรุงบำรุงดินให้ดีขึ้นและมีคุณภาพทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นค่ะ
ขั้นตอนที่ได้การผลิตข้าวอินทรีย์ชีวภาพนี่นะครับ ก่อนที่เขาจะต้องทำอินทรีย์ชีวภาพนี่เขาต้องมีปอประเทียงวานเพื่อจะ เป็นปุ๋ยพืชสด จากนั้นเขาก็ไถกบ แล้วก็ถอนกล้าปลูกเป็นแถวเป็นแนว เขาจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนะครับมักโดยของกลุ่มทั้งหมด37รายต้องทำเหมือนกันหมด การใช้เคมีนี่บ่ใส่นะครับ จะใช้สารอินทรีย์ทั้งนั้นทั้งหมด มาอันนี้ เขาขายได้ราคาสูงนะครับมันจะได้ขายราคาสูงเพราะว่า มันปลอดสารพิษครับพูดถึงปุ๋ยพืชสดนะครับปุ๋ยปอประเทียง เขาหว่านแล้วนะครับ ประมาณปี2ปี3ปีนี่ดินนี่ยุ่ยสลายหมด มันต้องใจ ไนโตรเจนนะครับเพราะมีไนโตรเจนสูง นี่กองปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพในข้างหลังนี้นะครับ สูตรการหมักปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายของทั้งกลุ่มและชาวบ้านนะครับ ผลิต ขายให้กับ พี่น้องที่ จะปลูกผัก ปลูก ถั่วปลูกข้าว ถั่วลิสงได้หมดนะครับ เพราะว่า ได้ทำปุ๋ย สูตรพิเศษนะครับ กระสอบหนึ่งประมาณ200กว่าบาท
การสนับสนุนของสำนักบริหารยุทธศาสตร์จังหวัด ภาคเหนือตอนบนนะคะ ได้รับการสนับสนุนโครงการ โรงปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ โรงสีพร้อมลานตากนะคะ เป็นจำนวนเงินอยู่ 4 ล้านบาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านผู้ว่าได้มีการมาเยี่ยมเยียนกลุ่มของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณทางท่านผู้ว่าที่ ให้การเยี่ยมเยือนแล้วก็สนับสนุนในกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมานะคะ สำหรับกลุ่มเราไม่มีอะไรมากค่ะ เรามีเพียงแต่คำขอบคุณเท่านั้นค่ะ